ดีใจที่ได้รู้ความจริงสักทีหนึ่ง แล้วก็ดีใจที่ได้เห็นหน้าเขา มีโอกาสได้เห็นหน้าเขา ถึงจะเป็นรูปก็ดีเพราะไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะได้เห็นหน้าเขา
ด้วยความ
ก็ขอบคุณมากขอบคุณทุกอย่าง
ไม่เสียใจเหรอไม่เป็นข่าวช็อกเหรอครับ
ไม่ ฮะ เราทำใจไว้แล้ว เราทำใจไว้แล้วว่ามันต้องมีเรื่องนี้เกิดขึ้นมา ที่ผมเม่อ ผมคิดเรื่องนี้แหละฮะ
อ๋อเหรอ
ใช่ฮะคิดว่าเขาคงจะไปแล้ว ครับ
แล้วที่ดีใจแต่ว่าร้องไห้นี่คืออะไรพี่
คือ ดีใจตรงที่ว่าที่น้ำตาผมออกมานี่คือได้รู้ว่าเรายังมีญาติ
อ๋อ
ได้เห็นหน้าเขา รู้ว่าหน้าตาพ่อแท้ๆเป็นยังไง นี่แหละฮะ ดีใจตรงนี้ แล้ว
วันนี้โล่งโล่ง
โล่ง โล่งเลย
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้